ไหว้เจ็ดครั้ง ขอขมากรรม ลดเวร เปิดบุญใหญ่ แก้ไขเรื่องร้ายๆที่มาจากกรรม เมตตาสมเด็จโต ทุกวัน ในการก่อนสวดมนต์ทุกครั้งที่กราบพระและก่อนนอนทุกวัน หนึ่ง ไหว้ครั้งแรกเพื่อบูชาและขอขมาพระพุทธเจ้า น้อมระลึกถึงคุณงามความดีของท่านที่ช่วยชี้ทางสว่างให้สัตว์โลก พร้อมสำนึกน้อมรับในสิ่งที่พระพุทธองค์ฝากเราไว้ให้ปฏิบัติได้แก่ ทาน ศีล ภาวนา สอง ไหว้ครั้งที่สองเพื่อบูชาและขอขมาพระธรรม น้อมระลึกถึงคุณงามความดีของพระธรรมคำสั่งสอนที่เป็นสัจธรรม ที่ช่วยรื้อถอนกิเลสให้สัตว์โลกและนำพาสัตว์โลกสู่ความสุขอย่างแท้จริง พร้อมสำนึกและน้อมรับพระธรรมที่พอจะนึกออกมาพิจารณาเนืองๆ สาม ไหว้ครั้งที่สามเพื่อบูชาขอขมาพระสงฆ์สาวกผู้มีพระคุณสานต่อพระพุทธเจ้าในการช่วยกันนำพาสัตว์โลกสู่ทางสว่าง ระลึกถึงพระที่ท่านเคารพรักนับถือแล้วอธิษฐานให้มาเป็นครูบาอาจารย์เพื่อปกปักรักษาท่าน พร้อมสำนึกและน้อมรับในการช่วยส่งเสริมสถาบันสงฆ์ เพื่อช่วยการสานต่อศาสนาเช่นบำรุงสงฆ์น้อมรับคำสอนทำบุญตักบาตรและช่วยเผยแพร่ธรรมเป็นต้น สี่ ไหว้ครั้งที่สี่เพื่อกราบไหว้บูชาขอขมาพ่อแม่ไม่ว่าท่านทั้งสองจะล่วงลับหรือยังอยู่ การกราบไหว้ท่านก่อนนอนเป็นประจำจะช่วยสร้างสิริมงคลให้ชีวิตและส่งเสริมให้ผู้กราบได้บุตรที่ดีในอนาคต การงานและชีวิตส่วนตัวของผู้กราบจะเจริญรุ่งเรืองด้วยอานุภาพแห่งความกตัญญู ขอให้ท่านน้อมระลึกถึงพระคุณของพ่อแม่ในขณะที่กราบพร้อมขอขมาท่านด้วยใจจริงน้อมสำนึกว่าจะไม่ทำความผิดต่อพ่อแม่อีกทั้งในภพนี้และภพหน้า ห้า ไหว้ครั้งที่ห้าเพื่อกราบไหว้บูชาขอขมาพระสยามเทวาธิราชและพระมหากษัตริย์ ท่านเหล่านี้ล้วนมีบุญบารมีในการปกปักรักษาบ้านเมืองบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้บ้านเมืองของพวกเราพึงกราบไหว้ก่อนนอนเพื่อขอขมาและขอบารมีท่านมาปกปักรักษาสร้างสิริมงคลให้ชีวิต ขณะกราบพึงน้อมระลึกสำนึกในหน้าที่ที่ท่านต้องทำเพื่อประเทศชาติสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะมาอนุโมทนาและคอยส่งเสริมกิจการงานท่านให้เจริญรุ่งเรือง หก ไหว้ครั้งที่หกเพื่อกราบไหว้บูชาขอขมาครูบาอาจารย์ทั้งทางโลกและทางธรรมทั้งหลาย ไม่ว่าท่านเหล่านั้นจะมาในรูปแบบไหน เช่นเป็นเพื่อนเป็นครูเป็นคนรู้จักเป็นเจ้านายพึงน้อมระลึกสำนึกในบุญคุณของพวกท่านเหล่านั้นและขอขมาต่อสิ่งที่ทำผิดพลาดลงไป เจ็ด ไหว้ครั้งที่เจ็ดเพื่อกราบไหว้ขอขมาเจ้ากรรมนายเวรทั้งที่มีชีวิตอยู่และเป็นดวงวิญญาณจากหลายภพหลายชาติ หลักสำคัญคือ ใจเราต้องน้อมลงและสำนึกในสิ่งที่อาจเคยผิดพลาดไม่ใช่ไหว้ๆไปอย่างนั้น จิตที่น้อมลงต่ำจะเปิดทางทุกอย่างในชีวิต บุญจะเปิดทางทุกอย่าง ขอบุญรักษาธรรมะคุ้มครองครูบาอาจารย์เมตตาเทวดาค้ำชูทุกท่านเทอญ ธ.ธรรมรักษ์